น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มคนละถ้วย
ใส่น้ำปูร้าด้วยค่ะมื้อนี้อู้หมุนตามเกลียวบ่เพิ่นว่า
อุ้ย แม่น
แต่ว่าหอยอันนี้มันออกง่ายเด้ <laughs> ผู้เล็กผู้น้อย
ภาษาอีสานน้อยแปลว่าเล็ก
ผู้ตะมุตะมิ
พูดตะมุตะมิ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับพี่บาวแดงด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องหมวยนะครับผม
ค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศเขาเขียวๆงามๆอันนี้หน้าไผ
นาพี่บ่าวแดงนะผมเองนะครับพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
ข้างหลัง
เขากำลังเขียวงามเลยค่ะพี่น้อง
เขากำลังงาม
ก็เลยแบบพามาพี่น้อง พอดีมาเล่นมุกก็เลยพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้ะมาฉลอง800,000 sub ด้วย
โอ้
กะก่อนอื่นกะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆหมู่ๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆด้วยค่ะที่แบบติดตามเป็นกำลังใจดีๆให้กันเสมอมากกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้กะได้เมนูหอยหอมนะจ้ะ
ครับ อันนี้ต้มใส่ตะไคร้ครับ
อ๋อต้มใส่ตะไคร้ปกติใส่ใบบักขามอ่อนมื้อต้มนะ
ใส่ได้เบิดใบมะขามอ่อนแล้วก็ไอ้ส้มโมงตะไคร้
ไอใบที่ว่ามีรสชาติเปรี้ยวมันบ่มันจะเขาเอิ่นว่ามันจะไปดับ
แม่น ไปดับคาวดับเมือกของหอย
อ๋อโอเคอะมาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มคนละถ้วย
ใส่น้ำปูร้าด้วยค่ะมื้อนี้อู้เอาเลย
อุ้ย ล้น
ลุย มาแบบแถวนี้ต้องกินเมนูแบบประจำท้องถิ่นเลยค่ะพี่น้อง
แม่นอาหารป่า
หอยหอมจ้า
อาหารตามฤดูกาลได้กินปีละครั้งนะครับ
เพิ่นออกเป็นยามเพิ่นเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นหอยภูเขานะครับโมเมนหอยน้ำเด้อพี่น้อง
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
ครับ <laughs> มาเด้อครับ
อากาศหนาวแล้วพี่น้องเหงื่อเต็มเลย <laughs> ไปซับน้องหมามาหันหมุนตามเกลียวบอกเพิ่นว่า
แม่น
แต่ว่าหอยอันนี้มันออกง่ายเด้แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อค่ะเนาะ
แม่น
รสชาติมันจะบ่ขมเด้อค่ะหอยชนิดนี้
ไม่ขม ไม่มีตา แล้วก็ไม่เมา
แล้วก็บ่หยาบพร้อมรสชาติแบบหอมอ่อนๆด้วยนะ
สมกับที่มาของคำว่าหอยหอม
มันจะแทบบ่มีรสชาติเด้อค่ะพี่น้อง
น้องหมวยชอบ
มากอยู่ให้เบิ่งอู้คุณน่ะงามคักจ้ะ
แต่ว่าหอยเดือขมเนาะ
กินเทื่อเดียวเข็ดเลย บางคนว่าอันนี้เป็นหอยเดือ คนละแบบเด้อค่ะพี่น้อง หอยเดือจะลูกใหญ่กว่านี้ แล้วก็ออกสีน้ำตาล
ลูกใหญ่ออกสีเหลืองเหลืองแบบ เหลืองส้มอะครับ
มีแต่แบบอวบๆเลย ตุ๋ยยังพยายามถึกตาพี่บ่าวแดงอยู่ ไม้ก็ยาวๆ
แต่ว่า หอยเดือเนี่ย บางทีมันก็ออกสีน้ำตาลนะมันแล้วแต่เหมือนแล้วแต่พื้นที่
แม่นบ่
ใช่ครับบางทีก็ออกเหลืองส้มบางทีก็ออกเหลืองน้ำตาลบางทีก็ออกน้ำตาลเลยครับมันจะเป็นน้ำตาลเลยครับ มันมีหลายแบบแต่ว่าเป็นหอยชนิดเดียวกัน
แต่ว่ารสชาติบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องขมแฮง
หรือว่ามันเป็นตัวผู้กับตัวเมียเนาะ ไม่สิทธิ์นะเนาะ
บ่ฮู้เห็นเขาว่า มีส่วนเดียวในหอยที่บ่ขมก็คือแบบ ปิกาจูของหอยเด้อค่ะพี่น้อง
อันนั้นมันไม่ใช่ตัวเดียวอันเดียวเขาโกหกมันเป็นเหมือนสะดือหอย
บ่
คนเอามาเรียกว่าตัวเดียวอันเดียวของหอย
เอิ้นตามเพิ่นเนาะจ้ะ เฮาก็บ่มีความรู้ทางอันนี้
เขาจะมีทุกตัว
แม่นมีทุกโต
ใช่แล้วตัวเมียเขาก็ไม่มีใช่ไหมถ้าเป็นจุกจู้ มันเป็นเหมือนสะดือของหอย มีทุกอัน ทุกตัว
อร่อย น้ำจิ้มแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง
บรรยากาศก็สวยเนาะ
แม่นอู้เสียงเขียด <laughs> คิดฮอดแบบยามตอนสมัยก่อนเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะไปนั่งอยู่นำทุ่งนาแบบนี้ล่ะเสียงเขียด ตัวนี้สิสดเอาดีกว่า น้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เห็นสีเข้มๆนี่บ่เข้มเด้อค่ะพี่น้องใส่น้ำปูร้าพาแซ่บ
ไม่เค็มแล้วก็ ไม่เผ็ด พอดี
เอาชื่อหน่อย
หอม
เขาบังอันนั้น จริงๆเคยมานั่งหม้องนี้จะเห็นภูเขานำเด้
ภูเขาข้าวมันบัง
เขาบัง
สวยๆครับข้างหลัง
เขาเอิ้นภูหยัง
ภูน้อย
ภูน้อย
ปกติ ภูเขา เขาจะยาวต่อกันใช่ไหมครับยาวยาวยาวต่อต่อต่อกัน
จ้ะ เป็นภูเป็นภูไปเนาะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าภูน้อยเขาจะเป็นภูลูกเดียวเลย
เดียวๆเลยก็เลยเอิ้นภูน้อยเนาะ
เดียวๆเลยใช่ครับเพราะว่ามันไม่มีการเชื่อมต่อ
ชื่อที่มาเพิ่นก็มาจากแบบ
ก็เลยเรียกภูน้อยหรือว่าภูเล็กนั่นแหละครับ
<laughs> ภูเล็กภูน้อย
ภาษาอีสานน้อยแปลว่าเล็ก
ภูตะมุตะมิ <laughs>
ภูตะมุตะมิ อร่อย เข้ากันมาก
แซ่บ เอาแจ่วซีฟู้ดล่ะ ใส่น้ำปูร้า บ่เหม็นคาวเด้อค่ะพี่น้อง บ่เหม็นโหน่ง จะไม่ออกกลิ่นปลาร้า แต่มันจะนัวขึ้นมา ครับผม เอาไปแบบ ที่อยากกินกุ้งแช่น้ำปลาเลยแบบนี้
หลายคนถามอยู่นะว่า หาซื้อที่ไหน หอยหอม <laughs> พี่น้องเพิ่นอยากกินนำนะครับ น้องหมวย
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ผมก็ซื้อมากิน พี่ก็ซื้อมากินนะครับ น้องหมวย
อันนี้ ผมก็ซื้อมา ตลาดคำชะอีบ่
ตลาดคำชะอี
โลละจักบาทนี่
โลละ 180 180 คัดไซส์
แม่นอยู่ มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อย เคยเห็นอยู่แบบหน่วยน้อย
บ่ อันนี้คัด
อ๋อ อันนี้หมายถึงว่าแบบแต่ก่อนเคยเห็นแบบหน่วยน้อยนะ
รวม
แม่น รวม อันนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
กินได้เรื่อยๆ บ่ขมนะพี่น้อง แล้วก็บ่หยาบพอ
บรรยากาศดีๆ ยามแลงๆ ฟังเสียงเขียดจะนาฮ้องครับ
หนาวบ่ ก็เลยเหงื่อแตก <laughs> เอ้า
บ้านเฮาเนาะ คือใจแบบ ทำไมเป็นเด็กน้อยเนาะ น้องหมวยเนาะ
หน้าหนาวมักเท่าใดเป็นเด็กน้อย
ธรรมชาติบ้านเฮาครับ
ช่วงหน้าหนาว ช่วงเกี่ยวข้าวจั่งซี้นะ แต่ก่อนมันจะบ่มีรถอันที่ว่ารถเกี่ยวแบบเกี่ยวข้าวแล้วแบบสำเร็จเลยนะ มันจะเป็นรถเกี่ยว ไอ้เป็นมือเกี่ยวก่อนแล้วเอาไปกองๆไว้ แล้วก็จะมีรถมานวดข้าว มักแบบขึ้นไปกระโดดเล่นกองฟางยามเพิ่นนวดข้าวนะ ตื่นเช้ามาก็แบบกินข้าวจี่จั่งซี้ มักๆ
งามคักเลยเนี่ย โอ้โห
ออกแบบได้เบิดทุกหน่วยเลยเนาะ งามอีหลีพี่น้อง
มันบ่ขาดคือหอยปังเนาะ
<laughs>
หอยปังขาด
หอยปังยังหน่วยก็ได้ ยังหน่วยก็บ่ได้
แม่น
แต่ว่าอันนั้นก็แซ่บคือกันเด้ มัก
แซ่บ หลายนะนี่
โลครึ่งอยู่บ่
โลกว่า โลครึ่ง แต่ดีมันบ่เมาหอย เราสามารถกินได้ตลอด
ผัก บ่าวแดงชอบกินผัก ผักกรอบ มักๆ ได้กินแบบ <coughs> พวกสลัด พวกมะระจีนจังซี้ กับอันน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
น้ำจิ้ม
มันเข้ากัน โอ้
ออกปะ
ออก โอ้โห บ่ขาดพร้อมพี่น้อง
เก่ง
แต่ว่าอัน
เห็นไหม
บ่ออก
ถ้าเฮาค้างได้ละไข่มันจะเหลืองไอ้ขี้
อ๋อ นี่บ่
ปลายก้น
ไข่เพิ่นค่ะพี่น้อง
มันจะออกเหลืองๆ เลย เห็นไหมครับ ถ้าเฮาเหมือนกับว่าหอยเขาถ่ายของเสียข้างในมันออกหมดอะ ก้นมันจะเหลืองอย่างนี้แหละ
เปียกหมด อาหารฮ้อนแฮง ยามแลงๆ ไคแน่ค่ะพี่น้อง
แม่น
จริงๆ อยู่บ้านก็ย่างลงไปกับพี่ท้องนาคือกัน แต่ว่ารถใหญ่ลงบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ลงยาก แม่น ก็เลยได้กินอยู่ออฟฟิศตลอด พอดีได้เฮ็ดงานนำเนาะ แพ็คของแพ็คหยังก็
แม่น
สะดวกค่ะพี่น้อง อันนี้มานาพี่บ่าวแดงถนนหนทางเพิ่นกว้างดีค่ะ เอารถลงมาได้ ใส่ของใส่หยังลงมา
เอามาเบิ่งธรรมชาติพร้อมครับ
ค่ะ
ข้าวเขียว
อันคันเฮาซื้อมานี่เฮาต้องแบบเอาค้างคืนเพิ่นไว้บ่ หอยชนิดนี้
แม่น
ลืมถาม
ค้างให้เพิ่นถ่ายของเสีย ค้างคืนแบบบ่ต้องแช่น้ำ เฮาขังไว้ธรรมดา
เนาะ
เฮาขังไว้ธรรมดา แต่ว่าไอ้เวลาเฮาอันนี้เฮาก็ล้างน้ำทุกเช้า แม่น โอ้ย ขอโทษขออภัยนำเหื่อนะครับพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ เดี๋ยวสิไปนั่งกินต่อกับพี่บ่าวแดงเด้อค่ะ ตัวนี้ เบิดแน่นอนค่ะพี่น้อง นี่น้ำจิ้มก็แบบเหลือเต็มเลย เดี๋ยวสิ
เหลือเต็ม
ไปลวกกินอีกเนาะ
แม่น
กินกับตำบักหุ่งพร้อม พอดีมันค่ำนำพี่น้อง แล้วก็เก็บของเก็บหยัง อันนี้ก็เปียกเบิดละพี่น้อง
เปียกเบิดละครับ
เก็บของเก็บหยัง พากันแบบไปเก็บผักขา ไปเก็บหน่อ ไปสับหน่อไม้มา แล้วก็ย่างเบิ่งแบบผักเพิ่นนะคะพี่น้อง
เลาะเบิ่งหน่อไม้ เก็บผัก เอาหมากหุ่งเข้าไปตำครับ
ค่ะ เอา มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศ มีโอกาสเนาะ มาฉลอง 800,000 ซับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีโอกาสมาเที่ยวบ้านพี่บ่าวแดง ก็เลยเอาบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆเนาะค่ะ มาฝากพี่ตอนน้อง แล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปเก็บผักขาให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะ ก็ขาดบ่ได้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจดีๆ ซัพพอร์ตหมวยกับพี่บ่าวแดงมาโดยตลอด จนเฮ็ดให้เพจพากินพาแซ่บเนาะค่ะ เดินทางมาฮอด 800,000 ซับสไครบ์ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณจากใจค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ